บีมให้เราดีๆบีมให้ใส่ปากเราสิบีมอย่าเทใส่หัวเราบีม เฮ้ยบีมบีมมันมองบีมแล้ว บีมเอาอาหารไหมเรากินหน่อยสิบีม เนี่ย
เฮ้ยดูมือเขาแบบว่าแปลกๆเนอะ
ใช่ใช่ มือเป็นแฉกอ่ะ
อ่า
บีม กิ้งก่าคาเมเลียน อ่ะโอเคเรากินอาหารเช้ากันเสร็จเราก็มาอยู่กันที่ Underwater World Pattaya นะครับ เราจะมาดูโชว์ให้อาหารปลานะครับเดี๋ยวเราไปถามก่อนมีโชว์กี่โมง ใช่ <laughs> ฉลามเดินฉลามเดินอ่ะมีโชว์สิบเอ็ดโมงครับอ่า เอ๊ะมีใครอยู่ข้างในนะบีม อยากเห็นหน้าเห็นไม่ได้หรอกนี่ไง นี่ไงส่องหน้าเขาเนี่ยเนี่ยมีคนอยู่ อ๋อนี่ออกมาเต้น Baby Shark ผู้ใหญ่สองร้อยห้าสิบเด็กร้อยห้าสิบบาทไป ไป อะไรครับ อุ้ยมีหิมะตกด้วยอ่ะ เย่ อ๋อเขาเข้าใจทำนะ นี่เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ นี่ปลาทะเลปลาทะเล ตอนนี้เขาให้อาหารปลาอยู่ครับ ว้าว ปลาขี้ตังปลาขี้ตัง เนี่ยบีมปลาฉลามขี้เซานอนอย่างเดียว อาหารของปลาฉลามคือเด็กที่ชื่อบีมเด็กชื่อบีม <laughs> ถ้าสนนะ มามาแล้ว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 แล้วมองกล้องมองกล้องแล้ว ไปไม่ทันมันหักขวาก่อน บีม <laughs>
นอนดูปลา
นี่เขาเขาเขาจับเต่าออกไปก่อนนะเพราะเต่ามันชอบกัดกัดคนให้อาหารเนี่ย อืมดูดิบีม โอ้ บีมงงไปเลย
มาได้ไงอ่ะ
ไม่เขาเขาก็ปล่อยออกมาตอนกินอาหารไง ว้าวฉลามผ่านหัวเราไปแล้ว มาแล้วครับตอนนี้เขาเริ่มให้อาหารแล้วครับว้าว อุ้ยมันไม่กินอ่ะมันยิงอ่ะ ไม่ชอบไม่ชอบแต่ไม่ชอบ บีมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ไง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  โอ้ยตัวนี้กินตัวนี้กิน นี่ให้บีมอยู่ตรงนี้ค่อยหันหน้ามา เออกินไปแล้วไปแล้ว หรือว่ามันอิ่มอยู่ โอ้นี่ โอ้โหตัวนี้กินเยอะกินเยอะ โอ้ โอ้ โอ้มากินเต็มเลยครับกินเต็มแล้วครับ เขาไปปลุกฉ ฉลาม
จะมีความยาว สองถึงสาม เมตรและมีน้ำหนัก สามร้อยกิโลนะครับ
ปลุกปลุกปลุกปลาปลุกปลายี่สิบสี่ชั่วโมงกินสี่ชั่วโมงที่เหลือนอน โอ้โหต้องอุ้มกันออกมาเลยเหรอ โอ้โห
นอนไม่ตื่นนอนไม่ตื่น
ปลุกให้ตื่นครับ อุ้ย ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย ว่ายน้ำแล้ว ขี้เซาจริงอะตายังปืออยู่เลย
อันนี้จะเป็นฉลามเสือดาวครับเป็นตัวเดียวกับอุโมงค์ที่หนึ่งนะครับ
ฉลามเสือดาว
แต่อายุจะโตกว่านะครับ
โอ้ดูตัวนี้มาขออีกแล้วครับ เขาบอกว่าแรงดูดมันเครื่องดูดฝุ่นสี่เครื่องนะครับตัวนี้
อุโมงค์นี้ก็จะเหมือนกับอุโมงค์ที่หนึ่งนะครับว่าทั้งคนทั้งปลาเนี่ยครับโดนย่อขนาดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับด้วยความโค้งของกระจกนะครับ
อ๋อ
ที่จริงแล้วไซส์ขนาดของปลาจะใหญ่ขึ้นขึ้นขึ้นกว่านี้ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
มากินอีกแล้วตัวนี้โอ้โหกินกินเร็วอะ บีมเป็นไงสนุกไหมครับ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
กระดาษทรายนะครับ
โอ้ตัวนี้กินอีกแล้ว อุ้ย มือคนให้อาหารปลาหายไปแล้วบีม
โดนปลาฮุบไปแล้ว
จริงๆอ่ะมันกลับมานอนจริงๆด้วย
กลับมานอนที่เดิม
ไอตัวเนี้ย ฉลามขี้เซาอ่ะ
กลับมาที่เดิม
โอ้รู้จักบ้านตัวเองด้วยอ่ะ แล้วเขาทำเป็นเขาทำเป็นฟองด้วยอ่ะ เฮ้ยอ่ะเป็นวงกลมวงกลม อ๋อเมื่อกี้เราเข้ามาเรารีบไปก่อนตรงที่อุโมงค์ที่สองนะเพราะเขาให้อาหารปลาฉลาม
เดี๋ยวไม่ทัน
อ่าเดี๋ยวถ่ายไม่ทันเพราะเขาเป็นช่วงเวลาอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ตั้งแต่ตรงทางเข้าเลยอ่า อันเนี้ยที่เราปล่อยกัน
ใช่
ฉลามนี่แหละฉลามกบเนี่ยที่เราปล่อยกัน
อุ้ย ที่เราเคยไป
นี่ครับมา เดินกันต่อครับ
อันไง
เอาดิเอาดิเอาดิ
เนี่ยอันนี้คือน้ำเนี่ยมีน้ำหมดเลยนะแต่น้ำเนี่ยไม่ล้นออกมา
เหรอ
เออ
แต่มันมีรูนะ
ใช่
แต่น้ำไม่ไม่พุ่งออกมา
เขาบอกนี่ไง
เขาทำได้ไงอ่ะใครจะให้แม่บีหรือน้องบีม
อ่าเบม หมุนไหม
หมุนไข่หมุนไข่
มาเลย มาเร็ว
แล้วยังไงต่อไปครับแม่บี
นี่เราก็มาให้ตรงนี้
ว้าวมาปลาคาร์ฟดีกว่า ลองลองก่อนลองก่อนลองลองเอาอันนี้เข้าไปให้เขาเขากินไหม เฮ้ยเขาทำได้ไงอ่ะตู้ปลาเนี่ย โอ้เนี่ยปลาคาร์ฟกินเนี่ย กินใหญ่เลย <laughs> แม่บีชอบ เรากำใส่มือแล้วก็ปล่อยให้ลอยใช่ไหม
ดันเข้าไปข้างในมันก็ลอยไป เนี่ยมากินที่มือด้วย
กินที่มือเลยเหรอ
ใช่
แบ่งให้บีมมั่ง
อ้าวล้วงเข้าไป
บีมกำก่อนนะบีมเอามือล้วงเข้าไป อ่า
อ้าวแบมือ
อ่าปล่อย อ๋อถ้าเรากำอยู่เฉยเขามาเขามาดูดกินที่มือ นี่ตรงนี้มีเต่าด้วยนะครับบีมขึ้นบันไดไปดูได้ อ่าเห็นเต่ายังเห็นเต่ายัง อ่า มีเต่าไว้น้ำอยู่สองตัว
เต่า
เขาบอกว่ามันกัดมือด้วยนะห้ามเอามือลงไปนะครับ อืมมาให้อาหารปลาคาร์ฟกันต่อ นี่อันเนี้ยกินดีแน่
โอ้ดูจุ๊บจุ๊บ
อย่าปล่อยขวดลงไปนะ
เบบีเบบีปลาโอ้โห
ปลาเด็กปลาเด็กปลาเด็ก
นี่มาลงไปอีกหน่อย
อุ้ยตัวใหญ่อ่ะ โอ้ย <laughs> ผงมันอยู่หัวมันนะ บีมให้เราดีๆบีมให้ใส่ปากเราสิบีมอย่าเทใส่หัวเราบีม อืมโอ้ตัวนี้สวย ตัวนี้สวยครับสีส้ม อ่ะตรงนี้ที่เข้าห้องน้ำอ่ะเราแวะเข้าห้องน้ำก่อนมันจะมีตู้เล็กๆเป็นสัตว์แปลก ตุ๊กแกหางใหญ่นี่อยู่ที่ไหน แต่บีมจะมองไม่เห็นตรงเนี้ยเพราะมันสูงบีมไปดูอีกตัวหน้าดีกว่าเนี่ย
ตัวใหญ่มากเลยอะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ยบีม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 ดูตัวนั้นดิ มันเดินมาหาบีมแล้ว
นี่เขาจะขึ้นมา
เออเออขึ้นขึ้น โอ้ตัวนี้สวย สวยไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยดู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  มันพองยกหัวมันพองกหัว เฮ้ยบีมบีมมันมองบีมแล้ว บีมเอาอาหารไหมเรากินหน่อยสิบีม กิ้งก่าตัวเนี้ยกิ้งก่าคาเมเลียน น่ารักอ่ะ เฮ้ยเขาอยู่ในน้ำอ่ะเนี่ย
เฮ้ยดูมือเขาแบบว่าแปลกๆเนาะ
ใช่ใช่ มือเป็นแฉกอ่ะ
อ่า
บีม กิ้งก่าคาเมเลียน เจ๋งนะตัวเนี้ยนะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
บีนี่ กิ้งก่าดากอน
บิมมาดูนี่นี่
กิ้งก่ามังกร
ย่ามังกร
ฟอกบูฟอก เขาบอกเป็นบูฟอก อะไรอะเย่
แย้ผีเสื้อแย้นา
อ๋ออันนี้เย่
ไม่เคยเห็นน่ะ
เย่นาเย่บ้านเรานี่แหละ อืมก็คือแทงอุโมงค์นี่แหละแต่มันมีช่องกลมๆให้ดูอยู่ข้างนอก
ตรงเนี้ยตรงตรงตรงเนี้ย
ตอนนี้เขากำลังให้อาหารปลาอยู่ครับปลากระเบนนะ งั้นนี้ก็มี นี่แทงสามเราไม่ได้รอดูนะเราออกมาถ่ายข้างนอกก่อน เออ
ดูตรงนี้ก็เห็นเหมือนกันบีม
คนเยอะคนเยอะดูตรงนี้ก็เห็นเนี่ย
บีมเห็นเปล่า
ดูดิปลากระเบนนะมาปัดอุ้มเอง
เดี๋ยวไม่ทันละ นี่เหมือนกันดูตรงนี้ก็ได้
นี่ไง โอ้ยตรงนี้เห็นชัดด้วย อันเนี้ยบีบีปลาช่อนอเมซอนนะ
น้อง
ถ่ายอยู่นะปลาช่อนอเมซอน อ่าเขาให้เสร็จแล้ว bye bye แล้ว
ข้างล่างคนเยอะตรงเนี้ยคนน้อย
อันนะทำวงกลมอีกแล้ว
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.